เสื้อยืดโอเวอร์ไซส์ค่ะ เสื้อยืดโอเวอร์ไซส์ป้ายรวงข้าวลูกค้า มา จริงแบบของมันไม่ได้มาสักพักใหญ่หนึ่งแล้วนะป้ายเนี้ย ต้องบอกเลยว่า ของขาดนานแต่ว่า ลูกค้าตามหาตลอดพี่ลืมเหนียวเอามาแขวนไม้พี่หน่อย ลืมเปิดไมค์ค่ะ เสื้อยืดโอเวอร์ไซส์ป้ายรวงข้าวป้ายนี้ผสมคอปกนะคะเอาไป 3,500 บาทแต่ว่าลูกค้าได้เกรด A นะคะอนุญาตโชว์ให้ดูสภาพใหม่นะลูกค้า สภาพใหม่สีสดสะอาดแต่ปนคอปก สีแดง จัดไปที่ 3,500 บาทรับรีวิวส่งฟรีค่ะ เสื้อยืดโอเวอร์ไซส์สวยๆลูกค้าป้ายนี้ลูกค้าก็ติดนะถามหาตลอดเลยช่วงของไม่มีอ่ะ ปนคอปกแต่คอปกก็ขายได้นะ งานสะอาดอันนี้ได้อะไรมา ใครรับรีวิวพิมพ์มานะ ส่งวันนี้นะ ดอกกุหลาบ ใส่มา 3,500 เท่านั้นนะคะใหม่ๆเลยลูกค้า ใครรองานป้ายนี้นะคะตู้ลงใหม่ เอาป้ายให้หน่อยพี่เบน ป้ายลูกค้า มาจ้ะ ใครรองานป้ายนี้เสื้อยืด oversize นะครับ อะไรอ่ะเจ๊ โห จะบอกว่าใหม่มาก อ่ะพี่นี่อ่ะ ใหม่เลยป้ายห้อยตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะสกรีนใหม่ๆเลย 3,500 นะคะรีวิวส่งฟรีแป๊บนึง น้องภูค่ะป้ายภู เนี่ยสวยๆเลยลูกค้าดู oversize ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะคะ ใครรับแจ้งเลยส่งวันนี้นะอุ้ยตัวนี้เก๋อะดูดิ ใส่เป็น oversize ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะคะ ใหม่ๆสะอาดสะอาดเลยพี่สีขาวขาวจั่วเลย 3,500 แต่ว่าปนคอปกนะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูลูกค้าดูสกรีนนะคะ 3,500 บาทนะคะปนคอปกเด้ นี่ สีสดสดสกรีนแน่นๆคอแน่นๆนะคะ เกรด A ลูกค้า มัดแตงมัดแตง เกรด A เห็นไหม เกรด A แต่แค่ปนคอปกนะคะก็จัดให้ไปเลยที่ 3,500 บาทค่ะ นี่อะไรนารุอ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่นารุ เดี๋ยวใส่ ไอ้นี่พี่ด้วยนะ โปโลคอปก อุ้ยลูกค้าน้องมิกสวยๆครับ โอเวอร์นะใหญ่นะคะของคนขายไซส์ใหญ่ๆเลยอู้มัดย้อมสวยๆเลยค่ะ เห็นไหมผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ นี่ได้ปะ
อืมเป็นเก็บ
แบรนด์สเก็ตครับผม หล่อๆเลยครับใหม่ๆกริบๆเลยครับ รับรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมครับพิมพ์รับมาโอ้แบรนด์สเก็ต หล่อๆเลยอ่ะลูกค้าดูใครรู้จักกูไม่ค่อยรู้จักหรอก
ใช่ใช่
แต่ใช่แหละ อุ้ย น่ารัก <laughs> ประมาณ180ตัวบวกลบลูกค้าเดี๋ยวนับให้อีกทีนึงนะคะมัน45โล180ตัวบวกลบไปก่อน เท่าที่จำได้นะ ได้เกรด A ลูกค้า
Toy Story
อ๋อของ Toy Story นะเมื่อกี้สีขาวของ Toy Story อันนี้ก็สวยครับ สกรีนสวยๆลูกค้าคัดแยกทำราคาได้เลย
อืม สวยสวยสวย ฮ่าฮ่าฮ่า
เดอะมาราธอนโคติ้ง เท่จัง โอ้พี่ใหญ่ๆนะโอเวอร์นะ
ซิมสัน
โอเวอร์หล่อๆเลยครับ อันนี้ของอะไรครับ วอลคอม เห็นไหม
อันนี้มวยปั้ม
ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้
อันนี้มวยปั้ม สวยมากเลย
ของมวยปั้มครับผม โอ้ยมวยปั้มสวยอะ สีดำ โอเวอร์ สวยนะลูกค้า จริงลูกค้าสั่งประจำมาป้ายนี้ ไหนซิมที่ไหนพี่เจบอกซิม
โอ้โห
45 โลครับผม 3,500 บาทครับ 45 กิโลปนคอปกนะลูกค้าป้ายนี้ปนคอปกเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู อันนี้หล่อเลย ตัวนี้เท่จังเลย สกรีนหน้าหลัง หล่ออะ 3,500 ใครรับพิมพ์รับรีวิวนะกระสอบรีวิวโอโลเอามาโอโล
อืม
สอบไปขายไม่ได้ ที่อะไร 3,500 นะคะผมมาอีกแล้วน้องวอลคอม สะอาดเกรด A ค่ะ ป้ายนี้นานๆมาทีนะคะ สกรีนสวยๆ ควิกสิ้น ควิกนะคะ เนี่ยลูกค้าใหม่ๆผ้าใหม่ๆนะคะ งานดีค่ะ งานขายดี
อืม
มาแค่10 กว่าลูกเองลูกค้ามาแค่10 กว่าลูก
โอ้โห
อ่ะแต่จะโชว์ให้ดูว่านี่คือโปโลนะคะ
โคตรละเอียดอ่ะ
มันปนโปโลนะป้ายนี้ปนโปโลจ้ะ
มีแหลมใส่ขากล้องอะไรเงี้ย
ทุกวันเลยนะลูกสาวฉัน ไม่เอาลูก นี่ค่ะพี่มันปนโปโลคอปก
มีเส้น ที่
ปนโปโลนะคะ
คนมา ผมเลย
จริงโปโลก็ขายได้พี่ กระสอบโปโลแพงนะ กระสอบโปโลแขนสั้นอยู่ 4,500 นู่น ใครรับได้เอาไป บาสครับ ปนโปโลครับ ผู้ใดนี่ เห็นไหม สกรีนเท่ๆครับ สวยนะ อันนี้อะไร หล่อๆเลยตัวนี้
สวยแค่มีมะพร้าว
สีดำ
มันเกิดขึ้นไม่ได้ ตรงนี้
โอ้โหสีสดมากลูกค้า
มันปีนไม่ มันผมปีนไม่ได้
สดใหม่มาก
ไป
โอ้โห ดูโปโลดิ โปโลหล่อ โปโลก็คือยังไม่ได้ใส่ เนี่ยพี่ ไม่ได้ใส่ป้ายห้อย ใหม่สะอาดค่ะ เห็นไหมเนี่ย ใหม่ๆ สกรีนดีๆ สภาพดีๆนะคะ ขายสบายๆ ขายสภาพนะ ขายงานสภาพนะพี่ เกรด A นะ
คือโกโก้ เออ
มาสิ ใครรับแจ้งนะคะ
มาอีกตัวอยู่ไหนเอ่ย
นี่จ้า ไปข้างหลังให้แล้วกัน
อุ้ย
อะไร
กระดุมแตก รับได้นะคุณพี่รี่ มีเสียงไหม มีเสียงไหมทุกคน เนี่ยหล่อๆเลยครับ หล่อๆเลยครับ
วางไว้
ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะลืมละ
3,500
โปรเหรอเนี่ยโปร 3,500 พอพี่ ใครรับแจ้งมาเลยรีวิวส่งฟรีจ้ะ ของเพิ่งลงเมื่อเช้าลงแล้วเปิดให้เลยนะเพราะว่าป้ายนี้คนรอเยอะนะคะคุณพี่ อ๋อมัน ที่ว่าโปรอ่ะพี่เพราะว่ามันปนคอปกไง ดูค่ะ ปูมา ผ้าสะอาดนะงานเกรด A เลย อุ้ยตกปลา โปร 3,500 พี่จ๋าใครเอารีบเลยนะ ตกปลาอีกแล้วครับนี่หล่อๆเลยใครขายงานไซส์ใหญ่คุณพี่ขายได้ทั้งปีนะคะรุ่นนี้อุ้ยแชมป์ แล้วของจริงผ้าดำแบบโอ้โหพี่ หน้าอกนี่คือสกรีนแบบมินิมอลมากค่ะตรงนี้สกรีนมินิมอลเลยนะ นี่ หล่อๆเลยครับ ใครรับรีวิวหรือใครที่กำลังรออยู่นะคุณพี่รีบรีบได้เลย น้องอันค่ะ โอ้โห วอแอนอ big logo ค่ะ มาคุณพี่จ๋า มาเร็วหมดเร็วนะ ป้ายเนี้ยจะบอกไว้ก่อน รอไม่ได้เลยนะทุกคน สกรีนแบบอย่างสวยอยู่เลยอะ ค่ะ ผ้าใหม่อะ 3,500 นะพี่ ใครรอนี่รีบเลยนะ อุ้ยป้ายห้อยค่ะ ป้ายห้อยสวยๆเลย โอ้โห ปักสวยมากทุกคน 3,500 บอกเลยว่าถ้าลูกค้าคนไหนที่รอป้ายเนี้ยต้องรีบสั่งแน่เลยอะ รอนานไม่ได้นะทุกคน ป้ายนี้ก็นานๆมาทีด้วย โอ้โห เสื้อขาวก็สวยๆ โอ้ โอ้ สกรีนจ้า สกรีนอย่างสวยเลยจ้า นี่ ใครรอป้ายห้อยคุณพี่ เป็นงานเบอร์1นะ ที่ว่าเอามาโปรให้เพราะว่ามันปนคอปกคุณพี่จ๋า เนี่ย แต่หล่อนะ ผ้าใหม่เลยอะ ผ้าใหม่ผ้าสะอาดเปื้อนเสียก็น้อยด้วยนะคะ โอ้ดูสิ ตัวนี้เป็นผ้าแบบไนล่อนอะผ้ากีฬาสวยมากเลย บางๆ ใส่สบายๆ สกรีนแน่นอยู่เลยคุณพี่จ๋า
อืม
FC ป้ายนี้ไปไหนหมดก่อนหรือว่ารอกันนาน รอนานเลยแบบลืม
หายไปหลายเดือนอ่ะ กว่าจะมาเนี่ย
หลายเดือนอ่ะพี่มาทีอ่ะ ลูกค้าอาจจะลืม 3,500 นะจ๊ะ ให้ดูได้ทุกตัวเลยนั่นไง ทำไมวันนี้แต่งตัวหล่ออ่ะเหมียว ฮะ
ยังไม่ได้อาบน้ำอีกแล้ว
ยังไม่ได้อาบน้ำหรอ
โอ้โห
แล้ว
อ๋ออาบแล้ว พี่มุกใส่ร้ายนะ
ตายแล้ว ลูกค้าดูเยอะด้วย ตายแล้ว
<laughs>
อืมนี่ไงไปเที่ยวมาแล้วก็เลยมาทำงานได้ยินน้อง
อ๋อ ไปเที่ยวแล้วเลยมาเลย ขอบคุณสำหรับหัวใจพี่วิไลวันสวัสดีค่ะ FC เยอะด้วยเนาะเหมียวอ่ะ สาวๆเยอะด้วย
นอนมหาชัยมาถึง9 โมงกว่าแล้วนะเริ่มรีบแล้วไม่ทันนะ
เหรอ มาเลยนะไม่อาบเลย
อาบแล้ว
อาบแล้วเนาะเมื่อวาน
อาบเมื่อวานแล้ว
<laughs> ใช่
หลังกระบะนะวันเนี้ย
อุ้ยวันนี้แต่งตัวหล่อลูกพี่ไม่อายวันนี้
หลังกระบะ
ยันสาวๆให้ก็
สาวๆอะไรวะ
เออสาวๆไกลๆอะไรไม่รู้
หรือว่าวันนี้เขามีนัดไปเที่ยวสาวๆกันวะมุก
ใช่
เลยหล่อทั้งลูกพี่ลูกน้องเลยอะ
อืม พี่เราก็หล่อ
ไม่ลูกพี่พาลูกน้องไปเที่ยวสาวเปล่าวันเนี้ย
พี่เสื้อผ้าเยอะ
แบ่งผมมั่งสิเหมียวบอกงี้
หลอกให้ขายได้ไหม
อันไหนใส่เบื่อแล้วก็ให้เหมียวเนาะ
มันมามัดย้อม
<laughs> หล่อๆเนี่ยลูกค้า นี่ไงแต่งตัวอย่างนี้ก็ค่อยดูดีหน่อยเนาะใส่เสื้อผ้ามันดูแบบ สะอาดสะอ้านอุ้ยหล่อเลยเนี่ยพี่เสื้อดำ
รอพัดลมมันมีให้ก่อน
หันพัดลมมาทางพี่ก็ได้ พี่ร้อน มานิดนึงนิดนึง มาอีกนิดนึง โอเค โอ้โหดูสีดิ สียังสดอ่ะค่ะ ไปคัดแยกเอานะคุณพี่นะเวลายกกระสอบไปแล้วหูยหล่อจังเลยดูแสงดูสีจี้ ใครขายงานไซส์ใหญ่อ่ะคุณพี่ขายได้ทั้งปีเลยนะรุ่นเนี้ย ไม่ค่อยได้รีวิวก็สั่งได้คุณพี่บางทีมันหมดเร็วไง ว่าล่ะ มันมาเร็วหมดเร็วอ่ะคุณพี่ แล้วลูกค้ารอกันโอ้โหหลายเดือนอ่ะกว่าจะเข้าอ่ะ โอ้โห ไอตัวใส่หมวกใส่แว่นน่ารักจังเลย หล่อหล่อฮับหล่อหล่อเลย ใครชอบงานสะอาดเล่นได้เอาอย่างนี้ดีกว่าป้ายเนี้ย ใครชอบงานสะอาดเล่นได้ ไม่ผิดหวังจ้ะแต่ปนคอปกหน่อยแค่นั้นเอง ปนคอปกพี่เอาไป 3,500 พอ ถ้าไม่ปนคอปกก็มีนะ 3,900 ไม่ปนคอปก อุ้ยดำก็ดำสนิทเลยนะ ผ้าสะอาดพี่พวกผ้าพวกที่เขาออกกำลังกายก็มีนะเนี่ยเห็นไหม ใส่ออกกำลังกายใส่อยู่บ้านใส่ไปเที่ยวคือได้หมดนะรุ่นเนี้ย280ไม่ใช่180ถึง200ตัวได้เลยนะ โอ้ยสีมินิมอลมาก เฮงเฮงปังปังขอบคุณค่ะ ใครเข้ามาแล้วรับรีวิวได้นะคุณพี่ฝากกดหัวใจรัวๆให้หน่อย ไม่เปิดการมองเห็นให้ฉันเลยวันนี้โอ้ยจมูกอะไรใหญ่ขนาดนี้ เนี่ยผ้าใหม่จังเลย ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจหน่อยนะจ๊ะคุณพี่จ๋า เนี่ยผ้าใหม่ผ้าสะอาดขอบคุณค่ะ ฝากกดหัวใจรัวๆเข้ามาได้เลยคุณพี่เป็นการทักทายกันเนาะ บางคนน่ะโอ้โหโทรมาบอกน้องไม่ไลฟ์สดเลยเหรอไลฟ์ทุกวัน ไลฟ์ทุกวันเลยคุณพี่ แต่มันไม่เตือนใช่ไหมล่ะ เราก็ตะเตือนใจเหมือนกัน ของก็ลง คุยอะไรกันวะลูกพี่ลูกน้องอะ ไปเร็ว เก็บเลยก็ได้เลย เอาแค่นี้พอ
สีอย่างเงี้ยสวย
สวยเนาะดูดิผ้าใหม่มากเลยอะ พี่เหมาแล้ว3กระสอบวันนี้พี่สิอ้าวโหขอบคุณค่ะ
เหมาแล้ว
เหมาแล้ว ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคุณพี่ อุ้ยน้องไนท์ ไนท์2ตัวติดๆไปเลยคุณพี่เอาอีกไหมล่ะ
มีโคคา
อันนี้พี่ยังไม่ได้โชว์ใช่ปะ โอ้โห
น้องลี
โอ้โหเห็นไหม
ขาวขาวโจ๊ะโจ๊ะ
นี่ ขายยังไงกระสอบละ 3,500 จ้าอุ้ยน้องอันเห็นไหม อันโอ้โห อัน สวยๆเลยพี่จ๋าโคคาโคล่าอุ้ยอยากกินเป๊ปซี่วุ้นจังเลยเหมียว อยากกินไหมพี่เลี้ยงเอาไหมเองไปซื้อนะโอเค เป๊ปซี่วุ้นเนาะ
หวานโจ๊ะเลยนะเดี๋ยวนะ
หวานเจี๊ยบเลยนะ
อะไรนะ
บอกว่าอะไรนะ
เย็นเย็น
เอาเย็นเย็นเนี่ยพี่ทำ กับข้าวกิน แซ่บเลย โอ้ อุ้ยหล่อๆอีกแก 3,500 เท่ากระสอบรีวิวเลยได้ทุกตัวแล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยจ้า ไม่เสียค่าขนส่งนะคะสำหรับกระสอบรีวิวจ้ะแต่กระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะคุณพี่ เอาไป 3,500 พอ 3,900 ไม่ขายละพี่เอ้ยเกรด A นะแต่มันติดคอปกนะใครเลยลดราคา เหลือ 3,500 รีวิวส่งฟรีอีกอุ้ยซื้อได้ในราคากระสอบละ 3,300 เองถ้าหักค่าส่งออกนะคะ เนี่ยสวยๆหล่อๆเลยครับ ใส่ได้ทั้งปีขายได้ทั้งปีเลยจ้ะ มียีนคาโก้ไหมแบบที่หนูใส่อะเหรอ หนูซื้อมือหนึ่งมา
มือหนึ่งมือหนึ่ง มือสองค่อยมีหรอกพี่
มือสองใช่ อะปะเธอ
โอ้โหคุณลูกค้าอยากได้กระสอบคุณไม่อยากได้ตัวเดียว
อะไร
เบนบอกที่บ้านมีอยู่ตัวหนึ่งยีนคาโก้
<laughs>
ไม่ได้จะซื้อตัวเดียวปะ
โอ้โห
มันไม่มี
สวยอ่ะ
ติดมาที่ไหนล่ะ
พี่ใครรับรีวิวคือส่งฟรีเลยนะได้ทุกตัวเกรด A งานสะอาดสะอ้านเลยนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนแต่มันปนคอปกหน่อยนะใครเลยโปรให้นะคะ 3,500 บาทพอพี่ใครชอบงานสะอาดจัดได้เลยรีวิวส่งฟรีจ้า